สวัสดีครับวันนี้จะพามาส่งนะครับชุด ที่นะครับทางเกมก็แจกครบรอบสามปี ฟีฟ่าออนไลน์สี่นะครับเราไปดูกันนะครับ นี่ชุด Anniversary สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับชุดเหย้ากับชุดเยือนนะครับผม นี่จะเป็นชุด นี่นะครับ รับไปเลยนะครับผม โอเคนี่ชุด นี่ก็คือชุด เหย้านะครับผม นี่ก็เป็นชุดเยือนนะครับก็สวยดีนะครับเป็นลาย จุดๆนะครับ